สิ่งที่ return คือสิ่งที่เป็น true ผม
ตอนนี้ true false ของคุณคืออะไร
ไม่หมายถึงว่า
อยากจะถามฉันว่าฟุโยนี่คือ <laughs> คืออะไร
คุณไม่รู้จักเหรอ
โอ้
เอาต่างคนต่างโอ้โหรวดเร็วมากนะคะรวดเร็วมาก
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ
ของแพง
ของแข็ง
ของเซนของกอล์ฟ
ของขวัญ
เย้
เราจะพาเพื่อนๆนะคะทุกคนมาโค้ดแข่งกัน
คำถามแรก Given an array nums for each number at a particular index in the array, how many numbers are smaller than that? น้ำแข็งเริ่มเขียนแล้วขวัญ
น้ำแข็งเขียนแล้วเหรอ น้ำแข็งน้ำแข็งเขียน polynomial หรือเปล่า
คิดว่าได้แล้วครับ คิดว่าได้แล้ว น่าจะได้ เอาเป็นว่าใน test case ก็ได้แล้ว
เอาละค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งจบไปสำหรับ part แรกของเรานะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราจะมาเข้า part ที่สองของเรา ซึ่งเป็น part อะไรคะแพง
part Dev นั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ กรรมการหลักของเรานะคะ ก็คือนายน้ำแข็งนราวิทย์ชุติสินนะคะ จะมาอธิบายโจทย์ให้ฟังอ่ะเริ่มเลยค่ะ
อ่าโอเคครับ <laughs> ที่มาเป็นกรรมการเพราะว่าไม่มีอะไรครับ อยากเป็นบ้างโดนคนอื่นแกล้งมาบ่อย
Before we get onto the competition, we would love to first thank our sponsor for this video, PDFelement.
PDFelement is a P D F editor software that offers the easiest way to create, edit, convert, annotate, and sign P D F documents on Windows and Mac. It is the best Acrobat alternative and is a simple P D F editor to maximize your document productivity.
Now let's get into some of the amazing features it offers.
Let's say we're taking a class where we have a P D F textbook that's really hard to annotate with just preview. You can see here in preview that I can't highlight individual words or lines. With PDFelement, you can convert your regular P D F to an O C R P D F. O C R stands for Optical Character Recognition, which means that PDFelement has the ability to perform text recognition.
See, the text has been converted to a detectable font and you can now choose to edit the text itself, and the font will automatically match with the original text.
Some other basic annotation tools include highlight, strike through, underline, pencil, text box, text comment, and a really cool feature called text callout.
You can even add your signature and stamps.
PDFelement has more features to offer, and if you're interested, hit the link in the pinned comment to get fifty percent off on your purchase. Thanks, and let's get back to the second part of our competition.
โอเค ก็ถ้าเกิดเราดูที่โจทย์เนี่ย input ของเรานะครับก็คือ users ตรงนี้นะครับ user เนี่ยจะเป็น list of object โจทย์มีอยู่ว่าเราจะให้ implement ฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคย dev พวกเว็บเนี่ย น่าจะรู้จัก Lodash Lodash เนี่ยจะเป็นแบบว่า utility function ในการในการทำหลายอย่างมาก หนึ่งในนั้นนะครับก็คือการที่เราจะ filter collection นี้ได้ ในการ filter user เนี่ย เราก็จะใส่ให้ฟังก์ชันเนี่ยมันรับสอง สองตัวแปรสอง input นะครับ ตัวแรกก็คือ user ใช่ไหมก็คืออันนี้ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ user อีกคนหนึ่งจะใส่เข้าไป โดยฟังก์ชันเนี้ยขอแค่มัน return boolean อะไรออกมาก็ได้อ่าตัวอย่างตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็น callback จะรับ o ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะ return boolean ว่า not o active นะครับผม อย่างถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใส่อันนี้ครับคือ implement filter เราใส่ user แล้วเราก็ใส่ o ตัวนี้หรือว่าฟังก์ชันตัวนี้เข้าไปปุ๊บ สิ่งที่ควรจะ return ออกมานะครับ ก็คือตึ๊ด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 อ่าก็คือเป็น list ที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขของ boolean นั้นๆนะครับ คือ filter out นะครับผม ก็คือในเมื่อเขาบอกว่า not active หมายความว่า object ที่เป็น not active เท่านั้นที่จะยังอยู่ใน list ตัวนี้ได้ นั่นก็หมายความว่าก็มีแค่ active เท่ากับ true age สามสิบหก แล้วก็เป็น Barney เท่านั้นที่จะโชว์ออกมาได้ get ไหมฮะอ่ะ
รู้สึกงงก็คืออ่าอันที่ไม่ satisfy เงื่อนไขจะถูก return ออกมา ใช่ปะ
อ่า ไม่ใช่ครับ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
ใช่ใช่อันอันที่ไม่ satisfy เพราะว่ามัน not active ฉะนั้นตัวที่
อ่าฮะ
active จะถูกโยนออกมา
ใช่ก็คือ filter out
อ๋อโอเค
ก็คือถ้าเป็น true อ่ะเป็น
โอเค
true คือเอาเอาตัวนั้นออก
อ่าฮะ ถูกต้อง
สิ่งสิ่งที่ return คือสิ่งที่เป็น true ผม
ไม่ไม่
ตอนนี้ true false ของคุณคืออะไร
ไม่หมายถึงว่า
list คือถ้าฟังก์ชันนั้น return false ออกมา
เอา
อือฮึ
มันจะโยนมันทิ้ง
ตัวนั้นมา
เออ
แต่เอาตัวนั้นออกมา
ใช่
ใช่
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ก็น้ำแข็งอธิบายเสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้างั้นเรามานับสามสองหนึ่งพร้อมกันนะคะเขาดาวสามสองหนึ่งเริ่มโค้ดได้
โอ้โหรวดเร็วเริ่มอย่างรวดเร็วนะก๊อฟ
เอาละค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราไปดูที่ฝั่งของเซนนะคะ เซนกำลังเขียนฟังก์ชันที่รับตัวแปรชื่อว่าโซไทยกับไฮยานะคะทุกคน
ฟุยโย
ไอ้เหี้ย
เรามาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ
ส่วนฝั่งของก๊อฟนะคะ ตอนนี้เริ่มเขียน try กับ catch เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ทำไมเซนค้าง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ดูดู syntax อยู่จำ syntax ไม่ได้
มันจำ syntax ไม่ได้
จำ syntax ไม่ได้ต้องทำยังไงคะทุกคน
เปิด Google ครับ
Google
จะเห็นว่าเนี่ยยิ่งเป็น
มัน push ปะวะ
JavaScript หรือว่าเป็นภาษาอะไรเงี้ยมันมันสามารถถึงแม้ว่าจะเป็นไอเดียเดียวกัน แต่ว่ามันสามารถเขียนด้วยคนละวิธีได้
for loop ที่ใช้คนละแบบป่ะตอนเนี้ย
ใช่ป่าวะ
ใช่คือก๊อฟเนี่ยจะเขียนออกมาเป็น
ใช่
for loop นะคะทุกคน ส่วนเซนจะใช้ for each นะคะ
อืม ต่างกันยังไงครับ ระหว่าง for แบบที่ก๊อฟใช้กับแบบที่เซนใช้
อ่า ต่างกันยังไงนะคะ น้ำแข็งจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังค่ะ
อ้าว ทำไมทำไมกลายเป็นน้ำแข็ง
มันวนกลับน้ำแข็งอ่ะลุย
คือคือ data structure แบบ collection ของ JavaScript อ่ะมันจะมันจะมีพวก method พวกนี้ให้เรียกใช้อยู่แล้ว คนที่เป็น developer หลายๆคนก็จะนิยมใช้พวกพวกนี้มากกว่า ซึ่งอันนี้ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นด้วยเหตุผล performance หรือว่าความเคยชินว่ามันมันอ่านง่ายกว่า
บางคนก็พูดถึง
แต่เราถามฉันว่าฟุโยนี่คือ <laughs> คืออะไร
คุณไม่รู้จักเหรอ มันแบบมันมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับไฮยาครับ
เออ
เดี๋ยว
<laughs>
ฮะ
ครับผม
ได้โจทย์ มาก็
plug in
ไฮยาพอ
ต้อง plug in
ใช่อ่ะ
มาได้มาก็
channel ให้
โยฮะ
อ่ะ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เซนเซนเซนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นฮะ I think ครับ
แล้วก๊อฟเสร็จยังคะก๊อฟเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ เร็วมาก
อ้าวต่างคนต่างเสร็จโอ้โหรวดเร็วมากนะคะรวดเร็วมาก
นิ่ง สุดยอด
เอาล่ะเราลองมา run กันนะคะแพงจะเป็นคน run โค้ดค่ะแพง
ยัง test อันเดียวกับที่เขาเอาไปโชว์มันก็รอดแหละ
อืม
อ่ะก็คือทุกคนรันมาสองข้าง
ไม่เหมือนกัน
เอา เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว
อ่า
อ้าวผ่านทั้งคู่โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองเราจะลอง test case เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ
ค่ะได้
ก็เนื่องจากมันเป็น
เฮ้ย
collection อย่างที่บอกว่ามันสามารถเก็บอะไรก็ได้ ขอแค่คนที่ใส่เนี่ย return ใส่ใส่ฟังก์ชัน callback ในการฟิลเตอร์ใส่ฟังก์ชันที่จะไปฟิลเตอร์ให้ถูกต้องก็พอ คือ
ใช่
เราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเองถูกไหมในเรื่องในเรื่องความผิดไม่ผิดของฟังก์ชัน ฉะนั้นก็อ่ะสมมุติว่า
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อันนี้ก็คือแค่เพิ่มเพิ่มจำนวนคนขึ้นมาเท่านั้น
โอ้โห
อ่าโอเค
เอง
แล้วในที่นี้ใครมันมันควรจะ return อะไรบ้าง
ต้อง return คนที่เป็น
ไม่เลย return active true
active แล้วก็ true เท่านั้น ก็คือจะมีเซนใช่ไหม
อ่าโอเค
มีแป้ง
อ่า
มีน้ำแข็ง
อ่าแพงรันเลย
แป้งอะไรล่ะ
แพง
เอ เอส ดี เอฟ ดี เอ
น้ำตาจะไหล
มีเซนส์มีแพงมีน้ำแข็งมี
แป้ง
S A S D F D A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  C C
<laughs> อ่า
ยังรอดอยู่ค่ะยังรอดอยู่
เราจะกดรันให้ดูอ่ะ
อ่าแพงกดรันเร็ว
กดแล้วอ่าโอเค
อ่าเหมือนกันนะคะยังเหมือนกันอยู่
ครับผม
โอเคครับ ก็อ่ะอ่ะออนเป็นอันสุดท้ายแล้วกัน อันสุดท้าย
อันนี้ควรจะ
อ่ะ
return อะไรครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่า เราจะแก้ตัวนี้ด้วย
โอ
โอ้
แก้ฟังก์ชัน
้
อ่า เห็นไหมว่าความมันมันในเมื่อเราเขียนให้มัน flexible เนี่ย เราสามารถแม้ว่าเราจะเปลี่ยน collection อ่ะ ฟังก์ชันมันก็ยัง
ว้าว
useful ได้อยู่ อ่ะ
สุดว่ะ
รัน
ก็ต้องมีหกเจ็ดแปดเก้าสิบเท่านั้นนะครับ มีอย่างอื่นไม่ได้นะ
เอาแล้ว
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 อ้าว
<laughs>
ผิด
เฮ้ย
ผิด
รัน
ไม่ไม่
เอา
เอ้ยไม่ใช่
มันต้องมีหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ต้องเป็น
อ๋อถูก
อุ้ย
สี่ห้า
แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เราต้องเราต้องมีหนึ่ง
คนที่ผิดอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สองสามสี่ห้า
ต้องเป็น
น้ำแข็ง
มันต้องมีหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกผิด
สี่ห้า
ขอโทษ น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งบอกผิด
ที่ผิดอ่ะ <laughs> คนที่ผิดอ่ะ
ม่วย ต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
ทำไมทำไมกรรมการผิดเองวะ
คือมันเป็นการกรองของที่มากกว่าห้าออก
เพราะว่าตอนนี้มันตีหนึ่งครึ่งแล้ว
อ่าถือว่า
ใครเรียกมาอัดวิดีโอตอนตีหนึ่งครึ่ง
แต่ถือว่าถูกทั้งคู่ไงถูกทั้งคู่
ถูกทั้งคู่ครับผม
เย้
เย
เออ้
อ่
กรรมการผิดเอง
เก่งครับ
า
เฉยเลย
เซนไม่ได้ประกาศไอ้นี่ป่ะ let Fuyo ป่ะ
ฮะ
ทำทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เออมันต้อง let อะ มันมันจะติด hoisting
เออว่ะลืมลืม
อ้าว <chuckles>
มึนไม่ชินมันลืม
เอาแล้ว
จริงก็เติม const เอาไว้ดีกว่า มันไปแก้ข้างใน แต่ว่า reference ยังเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
เออว่ะ
อืม
เราจะ const มันก็ยังไม่เปลี่ยน
โอเค
เย้เก่งมากเลย
อ่าตบมือให้ตัวเอง
ขอให้อนุโญตให้เซนส์ในการเนมชื่อแต่ละอย่าง <laughs> สุดยอดขอก่ราบ
ใช
สุดท้ายไฮยา
ฟุโย
ถามความรู้สึกของก๊อฟกับเซนในการทำโจทย์ข้อนี้นิดนึงค่ะ
ง่วงครับ
<laughs>
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลา
ค่ะ
ก็
ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะคะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับจะบอกว่าอะไรแล้วนะลืมแล้วอะช่างมันเถอะ
เอา
จริงๆ อันที่เราเขียนมันจะมีบางอย่างที่อย่าอย่าหาทำอะแบบ เราไม่รู้ดิมันขึ้นอยู่กับคนจะเขียนอย่าง for ที่เขาทวนมาหรือแบบเออการใส่ชื่อหน้าตัวแปรอะไรเงี้ย
ผลการแข่งขันนะคะ ก็ไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะคะ เพราะการแข่งขันของเราไม่มีใครชนะค่ะ <laughs> เรามาแข่งด้วยใจรักนะคะทุกคนอ่ะตบมือ
เย่
ก็ จะต้องจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนหวังว่านะคะ ทุกคนจะชอบการเขียนโค้ดของพวกเราในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามคนไม่รวมขวัญนะคะ แล้วก็กรรมการสุดพิเศษของเรานะคะ แพงนะคะ ทุกคนนะคะ ที่มาร่วมกันในวันนี้ค่ะ ก่อนเราจะจากกันไปนะคะ วันนี้เราอยากจะมาคล้ายๆให้เพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะคะ ได้ฝากผลงานของตัวเองนะคะ ช่องทางการติดต่อเปิดร้านของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็มีอะไรจะบอกผู้ชมก็สามารถบอกได้เลยนะคะเอาเราเริ่มที่คนแรกนะคะ เริ่มที่นายก๊อฟก่อนแล้วกันค่ะ
โหปากยากเลยทีนี้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับ ช่วงนี้ก็นั่งอยู่บ้านเงาเงาก็ถ้ามีอะไรหลังไมค์ก็จริงๆฝากขวัญหลังไมค์มาได้ จริงๆก็แอบอ่านคอมเมนต์นิดหน่อยนะครับ เห็นมีคนถามเรื่องคีย์บงคีย์บอร์ด ตัวเก่าที่ใช้อยู่เป็น Filco Majestouch Ninja เปลี่ยน keycap เป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้กลับมาใช้ของเดิมแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้กำลังคลั่งคีย์บอร์ดมากครับ
อ๋อคือคือขออวดเฉย
ใช่กำลังจะเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ครับ
โอเคค่ะ อ่า คนต่อไปนะคะ ขอเชิญใครก่อนดีคะ เส้นกับน้ำแข็ง เลือกค่ะ
ๆเน้นเลยครับ
ครับผมก็รู้สึกง่วงครับเหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะครับ <laughs> ก็ฝากของแพงของขวัญนะครับให้คนติดตามต่อไปนะฮะ
เอ้ย
ดี
มีคอนเทนต์ดีๆมากมายให้ติดตามครับผม
จริงครับ
สุดยอด
ขอเชิญนาราวิทย์พูดอะไรหน่อยค่ะ
ก็ก็ขอ
<laughs>
ขอฝากของแพงของขวัญเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ช่วยช่วยกันกดเข้ามาวิวเยอะๆ จะได้มีสปอนเซอร์เข้า ขวัญจะได้จ่ายตังค์พวกผมสักทีนะครับผม <laughs> นี่ก็คือเบื้องหลังในการถ่ายทำนะครับผม นี่ครับ เย้
เย้
<laughs>
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้เพื่อนๆของเรามาอีก แล้วก็มาโชว์ skill ในการโค้ดอีก ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ขวัญ
อย่าลืมติดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะคะทุกคนค่ะปิ๊ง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 
<laughs> เออ รู้งาน โอเค
แต่เอาเป็นว่าทุกคนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ ComSci The Series ของเรานะคะทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตาม ComSci The Series ต่อไปแล้วก็คอนเทนต์อื่นๆของช่องด้วยนะคะทุกคน ถ้างั้นวันนี้
ของแพง
เอาเงียบเลย
ของใครอ่ะ
อะไรเงียบอะไร
ของใคร
ของใคร
เอาล่ะ ถ้างั้นวันนี
ข้องแพง
ของก๊อฟ
ยังไม่อัด
อ๋อ
เฮ้ย
เอาใหม่ ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ของแพง
ของก๊อฟ
ของเซน
ของน้ำแข็งครับ
ของขวัญก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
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 บาย